ปุ๋ยที่ทำนะครับมันได้ผลเสมอนะทุกคนแค่อยากให้ทุกคนนำไปใช้นะครับนี่ อันนี้คือยอดมงกุฎนะใบใหม่ก็มาแล้วนะครับใบนี้อาจจะแข็งแรงนะครับใบใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่รู้จักจริงๆนะตัวนี้ชื่ออะไรใครก็เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนรู้ก็เม้นบอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เปิดคลิปมากับบอนสีที่ฟื้นตัวแล้วก็ฟื้นสภาพ บอนได้ดีแล้วนะครับวันนี้ก็จะเริ่มการบำรุงอีกแบบหนึ่งนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยยังไงนะครับใส่ปุ๋ยจากวัดวัสดุนะครับก้นครัวที่ เราจะทิ้งแต่ว่าเราจะไม่ทิ้งในวันนี้นะครับมันคืออะไรนะครับตามมาดูกันเลยนะครับผม
เลยนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยการบำรุงไปเห็นผลได้แล้วนี่เห็นไหม กระถางแต่ละกระถางของบอนสีผมนะเริ่มมีการพัฒนาการแตกหลอดขึ้นมานี่เห็นไหมต้นใหญ่นี่ นี่นะครับนี่ต้นใหญ่นะครับแตกขึ้นมาแล้วนี่เล็กๆนี่ตรงนิ้วกลางนะครับ ก็นะครับปุ๋ยที่ทำนะครับมันได้ผลเสมอนะทุกคนแค่อยากให้ทุกคนนำไปใช้นะครับนี่ อันนี้คือยอดมงกุฎนะใบใหม่ก็มาแล้วนะครับใบนี้อาจจะแข็งแรงนะครับใบใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่รู้จักจริงๆนะตัวนี้ชื่ออะไรใครก็เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนรู้ก็เม้นบอกด้วยนะครับตัวนี้ก็รู้สึกจะแตกหลอดใหม่นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับก็วันนี้นะจะพาใช้ประโยชน์จากข้าวนะครับแต่จะเป็นข้าวอะไรนะครับตามมาดูกันนะครับผม อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นคลิปนะครับให้ทุกคนเตรียมน้ำห้าลิตรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่คือข้าวบูดนะครับวันนี้จะใช้ข้าวบูดควบคู่กับอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมเราจะใช้สองตัวนี้นะครับ เท่านั้นนะทุกคน คู่กันทำให้บอนสีของเราอ่ะเอ่อสวยงามได้เช่นเคยนะเพราะว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับในตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับข้าวบูดเนี่ยมันมีประโยชน์ในการเป็นปุ๋ยมากวิธีผสมนะครับผม เราเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อน้ำนะครับอันนี้น้ำห้าลิตรนะครับนี่เราใส่ลงไปพอพอเหมาะนะครับใส่อันเนตาพอเหมาะส่วนข้าวบูดนะครับ ข้าวบูดใครใช้น้ำเยอะก็แนะนำให้ใส่เป็นหนึ่งถ้วยนะครับนี่อันนี้ผมใส่เป็นครึ่งถุงนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวนะโอ้ดูมันแฉะมากนะทุกคนนี่ อ่า แล้วเราก็คนนะครับ คนพยายามคนแล้วก็ขยี้ข้าวบูดนะครับ ให้มันแตกออกนะครับ แบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับนี่ เพื่อให้ได้สารอาหารนะครับ ในตัวข้าวบูดนะครับ ผมบอกเลยว่าครับมีประโยชน์ต่อพืชนะครับ ถ้าใช้คู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเห็นผลมากๆนะครับ ก็ไม่เชื่อก็ลองนำไปใช้ดู วันนี้ก็เลยจะลองทำใช้นะครับ แนะนำให้ทุกคนถ้าใครจะใช้สม่ำเสมอก็ได้นะครับ แค่เรานำมารดราดแบบนี้นะครับนี่ รดราดที่โคนต้นที่โคนกระถางนะครับ ของบอนสีเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ รับรองเลยว่าจะได้บอนสีสวยๆนะครับ แล้วก็แตกหลอดได้ดีนะครับ การบำรุงทุกสูตรที่ผมทำไปนะครับ มันเห็นผลนะครับ ใครที่เลี้ยงบอนสีมือใหม่มือเก่าก็อยากจะแนะนำเลยให้ดูคลิปช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับ แล้วก็นำไปใช้นะครับกับบอนสีของที่บ้านทุกคนนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะนะครับ บอนสีใครที่ทรุดโทรมนะครับ ผมบอนสีใครที่โทรมทิ้งใบนะครับ ไม่ยอมแตกหลอดสักทีนะครับ พวกสูตรต่างๆทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ผมก็ยังไงแนะนำเพื่อนๆนะครับนำไปใช้นะครับ ปรับปรุงสูตร ยิ่งรดเป็นประจำยิ่งรดราดเนี่ยบอนสีเราก็จะยิ่งงามนะครับ แนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ก่อนเราจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาปุ๋ยอะไรมาฝาก เอาขั้นตอนหรือเอาเทคนิคอะไรต่างๆ นานา มาให้เพื่อนๆทุกคนรับรู้มาใช้งานกันก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย